สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับ วันนี้ช่องของเราก็ นำเครื่องรางมาให้ชมกันนะครับผมเป็น เขี้ยวเสือเขี้ยวหมีแล้วก็ไอ้งั่งนะครับผมของที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะครับ ที่เป็นของที่ยังไม่ได้ ถูกขายไปนะครับ นี่ก็เป็น มีสะสมบ้างเล็กน้อยนะครับผม องค์แรกนะครับเป็นไอ้งั่งนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับองค์นี้ก็เป็นของบ้านๆนะครับผม นี่ครับ สภาพ เนื้อสำริดนะครับ ทองดอกบวบนะครับผมนี่ผ่านการใช้งานมา ไม่ต่ำกว่าประมาณ100 ปีนะครับผมองค์นี้สภาพนี่ครับ ใต้ฐานเขาเอาเทียนอุดเทียนนี่แข็งเป็นหินนะครับผมแข็งจนเป็นหินแล้วนะครับ องค์นี้เป็น ไอ้งั่ง พิมพ์อาถรรพ์นะครับเกศคดหน้าอกยูนะครับผมนี่สภาพคือ ผ่านการใช้งานมา หลายชั่วอายุคนเหมือนกันนะครับผม ภาพนี้ครับนี่ผมก็ได้มา หมาดๆนะครับผม ดูสภาพการใช้งานนะครับนี่ดู เป็นการหล่อแบบโบราณนะครับหล่อพิมพ์ประกบนะครับผม ใต้ฐานบางนะครับ มนเรียบนะครับตาม สูตรโบราณนะครับ เกศคดหน้าอกอยู่พิมพ์พวกนี้เป็นพิมพ์อาถรรพ์นะครับ เป็นพิมพ์ที่ พวก เสือพวกนักเลงชอบใช้กันนะครับเพราะว่า จะออกไปทางด้าน แคล้วคลาดคงกระพันแล้วก็ป้องกันพวกคุณไสยต่างๆได้ดีนะครับพวกนี้ครับ เรื่องเสน่ห์ก็มีบ้างนะครับ แต่ที่เด่นๆนะครับที่ เขาพูดกันมานะครับตามที่ผมเคยใช้นะครับพิมพ์นี้ครับจะแรงไปทางด้านแคล้วคลาดป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับผมจากพวกสัตวุธเป็น พิษลีกนะครับผมนี่คนโบราณเขาชอบใช้พิมพ์นี้นะครับคนตาม ชนบท ตามหมู่บ้านนะครับจะมีให้เห็นกันเยอะพอสมควรนะครับแต่ก่อนนะครับแต่ทุกวันนี้ก็หาดูได้ยากนะครับงั่งแท้ๆนะครับผม ทีนี้เนื้อหาพิมพ์คมชัดนะครับผมนี่ คมชัดนะครับทุกรายละเอียดนะครับผมเนื้อสวยนะครับ นี่ผมส่องให้ชมกันนะครับนี่ครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับผม เนื้ออย่างนี้ครับ หลายคนก็แสวงหานะครับไอ้งั่งครับหลายคนจะถามว่า มีตัวตนไหมอย่างนี้นะครับที่ชอบทักมาถามผมนะครับผม ของพวกนี้มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ ทุกอย่างเป็นเพียงการบอกเล่านะครับผม ดูครับขึ้นเกล็ดกระดี่เต็มองค์แล้วนะครับผมองค์นี้คือเก่ามากนะครับผม ไม่ใช่เล่นๆนะครับอายุอานามเก่าพอสมควรนะครับเนี่ยครับสภาพสึกไปมากนะครับ นี่ความสวยงามต่างๆครับ ดูความสวยงามละเอียดของแต่ละส่วนนะครับผมการโดนสัมผัสนะครับ ครับ นี่คืองั่งที่ผ่านการใช้งานจริงมานะครับไม่ได้ขัดแต่งผิวนะครับผม จะสภาพประมาณนี้นะครับ นี่ไม่ได้สึกนะครับ ไม่ได้สึกจนเหี้ยน นะครับผมนี่คือสึกแบบธรรมชาติเก่าๆโบราณจริงๆนะครับผม นี่ร่องรอยต่างๆนะครับ นี่ ดูเส้นสังวานนะครับผมเส้น สร้อยสังวานนี่คมคมนะครับคมลึกนะครับผม หน้าตาบิดเบี้ยวนะครับจมูกโด่งนะครับองค์นี้ครับ เหมือนเขาจะทำรูจมูกมาด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่คือองค์แรกที่ผมไม่ชมกันนะครับผ่านไปนะครับผมองค์นี้ แล้วก็ องค์ต่อไปครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม พิมพ์เล็กอยุธยานะครับอันนี้เขาจะเป็นพิมพ์พิเศษนะครับในวงการเขาจะเล่นกันเป็นพิมพ์พิเศษนะครับเป็นพญางั่งเล็กนะครับ เรียก พิมพ์ เกตตุ้มนะครับ เกตตุ้มสร้อยสังวานนะครับ พิมพ์นี้จะมี2แบบนะครับเป็นเกตจะเหมือนกันนะครับแต่ คือ ตรงโหนกตรงนี้จะไม่มีสร้อยสังวานนะครับอีกแบบหนึ่งแต่ ที่นิยมกันก็คือแบบมีสร้อยสังวานนะครับจะหายากหน่อยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็สึกนะครับสึกมา ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผ่านการใช้งานมา ยาวนานพอสมควรนะครับผม จะชอบเล่น งั่งที่มีลักษณะผ่านการใช้งานนะครับผม เก่าๆผิวเปิดนี่มันจะเป็นสภาพที่เขาใช้งานมาจริงนะครับผม งั่งวงนั้นจะ แสดงอิทธิฤทธิ์หรืออะไรต่างๆให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับไม่เหมือน งั่งที่ สภาพที่เขาเก็บไว้นะครับพวกนั้นจะ ใช้งานไปจะไม่ค่อยเห็นผลไวนะครับอันนี้จะเห็นผลไวนะครับ ดินใต้ฐานไม่มีนะครับผม โบไปแล้วครับดูเหมือนเจ้าของเขา แคะไปใช้หรือมันหลุดล่อนไปเองก็ไม่รู้นะครับผมแต่ดินใต้ฐานไม่มีนะครับผม คือหลุดเข้าไปหมดนะครับผมนี่คือสภาพใช้งานจริงมานะครับ อันนี้ก็มีหยักใจเข้าไปข้างในครับดูได้ครับเก่าจริงไม่เก่าจริงนะครับอันนี้ทำกันไม่ได้นะครับนี่หยักใจข้างในนี่ทำกันไม่ได้ครับ ของแท้ครับของแท้ต้องแบบนี้ครับต้องมีร่องรอยให้เห็นนะครับความเก่าธรรมชาติเนื้อหา นี่ครับ นี่เกล็ดกระดีทุกองค์นะครับผม องค์นี้เป็นองค์ที่เนื้อสวยนะครับ นี่ครับ ความคมชัดหน้าตานะครับผมมีการ แตะสึกของพิมพ์นะครับ ตรงนี้ครับเราจะเห็นได้ชัดนี่ดินที่หัวยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือ งั่งที่ผ่านการใช้งานของแท้ๆนะครับผม นี่รอยห่วงนี่กิ่วนะครับ การแขนกิ่วจากการแขนเชือกนะครับผม ของเจ้าของเดิมเขาใช้มานะครับ นี่ครับนี่เป็นงั่ง ถ้าเราเล่นสภาพที่ใช้งานอย่างนี้นะครับเก่าๆนะครับ มันจะมีรายละเอียดให้เราเห็นเยอะนะครับผมนี่ มันจะเก็บรายละเอียดให้เราเห็นความเก่าได้เยอะนะครับผม นี่สภาพร่องรอยต่างๆนะครับ นี่ดูได้ครับ ใต้ฐานกวงโบไปเลยนะครับ ดินน่าจะหลุดออกไปหมดนะครับผม องค์นี้ เป็นพญางั่งเล็ก เกตตุ้มสร้อยสังวาลนะครับผม นี่ กล้องยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่องค์นี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น พิมพ์พิเศษเหมือนกันนะครับ นี่ครับ พิมพ์พิเศษเหมือนกันครับ เขาจะเรียก พญางั่งเล็กอกข้าวหลามตัดนะครับผมนี่จะมีสร้อยอกเหมือนข้าวหลามตัดตรงกลางหน้าอกนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ ของเก่าๆนะครับ นี่ห่วงกิ่วขาดไป ธรรมชาตินะครับนี่ผ่านการใช้งานมาดูหน้าตาโดนสัมผัสโดนสึก นะครับ ดินใต้ฐานยังมีครบนะครับแข็งเป็นหินนะครับผมดิน ฐานบางเรียบเนียนนะครับผม สภาพผ่านการใช้งานมาเช่นกันนะครับ นี่พิมพ์พวกนี้ก็เล่นกันประมาณ 2,000 2,500 ถึง อย่างต่ำสุดก็คือ 1,700 1,800 นะครับผมเขาเช่าหากัน นี่ครับเป็นพญางั่งเล็กนะครับที่ใช้งาน ผ่านการใช้งานมานะครับนี่ครับดูความเก่านะครับผม เนื้อสวยนะครับองค์นี้ ใครชอบก็ทักมาได้นะครับผม มีราคาให้ทุกองค์นะครับผมทักไปทางเฟซผมก็ได้หรือที่ หน้าโปรไฟล์ผมนะครับกดเข้าไปจะมีเฟซบุ๊กแล้วก็เบอร์โทรติดต่อผมโดยตรงนะครับ นี่พูดง่ายครับพูดง่ายพูดคุยกันได้ครับสบายสบาย ถ้าแท้ผมก็รับเช่านะครับถ้าใครมีจะปล่อยนะครับ นี่ครับดูสภาพดินนะครับพี่ๆนี่ครับความเก่าของดินแข็งเป็นหินนะครับองค์นี้ นี่ บางคนจะไม่ชอบเล่นพิมพ์เล็กนะครับนี่จะชอบไปเล่นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ ของหายากๆนะครับ แล้วก็โดนเก๊กันเยอะนะครับ แต่พิมพ์พวกนี้นะครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็พอจับต้องกันได้นะครับ เล่นกันได้ เล่นหากันพอจับต้องกันได้นักสะสมนะครับ นี่ครับ หรือใครที่ยังไม่มีพกติดตัวนะครับ ผมแนะนำนะครับ พิมพ์เล็กพกง่ายนะครับ พกง่ายสบายสบายนะครับผม นี่ก็ ไม่หนักนะครับ พกง่ายสบายสบายนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ อันนี้ก็มีเขี้ยวเสือนะครับ ผมเขี้ยวเสือที่ผม สะสมบ้างปล่อยบ้างนะครับ ตามกำลังนะครับ ถ้าได้ราคาผมก็ปล่อยนะครับนี่ ครับเก่านะครับ ผมแกะเสือนะครับ ดูสภาพเขี้ยวนะครับ นี่ เป็นขึ้นมันนะครับ ขึ้นมันแล้วนะครับ เก่าเป็นร้อยปีนะครับ เล่มนี้นี่เป็นเนื้อจะเป็นเทียนนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อเทียนไปแล้วนะครับ มันเป็นเนื้อเทียนไปแล้วนะครับ เล่มนี้ นี่ครับ นี่อันนี้มันเขี้ยวโป่งนานะครับ ผมเคยให้ดูแล้วมั้งครับ พวกนี้นะ นี่อันนี้มาให้ชมกันนะครับ แล้วก็นี่ โป่งฟ้านะครับ เขี้ยวเสือโป่งฟ้านะครับ ตามตำราไทย ดูสภาพเขี้ยวครับ นี่เป็นเขี้ยวล่างนะครับผม เป็นสภาพโป่งฟ้านะผมเอา ลักทาข้างในไว้นะครับเพื่อให้เขี้ยวมันหนึบขึ้นนะครับผมนี่ลักจะช่วยประสานเขี้ยวไม่ให้มัน แตกลั่นง่ายนะอายุมันจะอยู่ได้เป็นร้อยๆปีนะครับผม นี่ผมทาแต่ข้างในนะครับผม แล้วก็ซึมไปตามร่องที่มันรอยเขี้ยวมันลั่นแตกไปนะครับ มันลั่นนะครับผมนี่รอยลั่นของเขี้ยวต้องมีนะครับถ้าเขี้ยวเสือแท้นะครับ นี่โป่งฟ้าครับ นี่แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นเขี้ยว กลวงนะครับเขี้ยวเสือ นะครับอันนี้ผมได้เก่าๆมาจากราชานนะครับเดี๋ยวเนื้อเดิมมันสวยอยู่แล้วนะครับแต่ผม เคลือบลักไว้อีกทีนะครับผมนี่ผมลงลักเองนะครับ ครับลักจีนนะครับของแท้ลักแท้ 100% นะครับ กว่าจะ ได้ขนาดนี้ก็โดนมาเยอะนะครับดูยังไม่หายเลยครับ ขวามันกินนะครับผมแพ้นะครับแพ้ลัก เต็มมือนะครับคันนะครับผม <laughs> นี่มันแห้งแล้วนะครับผมพี่ๆมันแห้งแล้วครับตอนนี้ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันแห้งแล้วนะครับผมแต่เขาบอกว่ามันก็ยังมีพิษแต่ผมใช้พวก ไอ้นั่นนะครับ แอลกอฮอล์นะครับล้างล้างล้างเพื่อให้ชื้มันระเหยนะครับเพื่อให้ความคันของมันระเหยไปนะเพื่อให้ยางมันระเหยไปไม่เวลาเราสัมผัสจะได้ไม่คันอีกนะครับ นี่เป็น ได้จากรัชฉานมานะครับเล่มนี้เก่าเป็น100 ปีนะครับผม โคร่งป่าแท้นะครับผมเล่มนี้ครับ นี่ เก่าแล้วผมใช้ลักเคลือบไว้นะครับ เล่มนี้ผม สะสมนะครับพวกนี้ครับ นี่แล้วก็มีเล่มนี้นะครับอันนี้เล่มนี้จากประเทศลาวผมไปทำ เกราะมานะครับผมไปจับเงินมานะครับออกแบบเองนะครับเล่มนี้นี่ครับแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์ ให้แล้วก็เสก อธิษฐานจิตเสกให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดูความสวยงามนะครับใกล้ๆนะครับ ใส่พลอยตาสีแดงนะครับเป็นพลอยแท้นะครับงานจิวเวลรี่นะครับ ฝังเพชรนะครับ ฝังเพชร270 เม็ดนะครับเป็นเพชรรัสเซียนะครับ ไม่ใช่เพชรแต่เป็นเพชรที่เกรดดีนะครับ นี่ครับ ออกแบบเองนะครับอันนี้เป็นเครือเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์9ยอดนะครับ นี่เป็นความเชื่อนะครับแล้วก็เขียนเสือสมิง9ศอกนะครับ เป็นมนต์เสือสมิง9ศอกครูบาอาจารย์ท่าน นี่ครับลงให้นะครับผม นี่ดู รายละเอียดช่างเขาทำมาสวยนะครับผมมีคนอยากทำกับผมเยอะแยะนะครับ แบบนี้นะครับแต่ราคา ผมทำมาประมาณ 14,000 นะครับใช้เงินไป56 กรัมนะครับ การหล่อนะครับผมนี่แล้วก็ ลงยานะครับผม ลงยาฝังเพชรอะไรต่างๆนะครับหมดไปประมาณเป็นหมื่นกว่าบาทนะครับเป็น 14,000 นะครับ ค่าเคี่ยวนี้ก็แพงแล้ว <laughs> แล้วก็มาทำนี่ครับเป็นของสะสมของใช้ส่วนตัวนะครับผม นี่ครับ เป็นของมหาอำนาจบารมีนะครับผมเขี้ยวเสือ เสือขึ้นชื่อว่าเสือนะครับเป็นสัตว์ใหญ่นะครับผมเป็นเจ้าป่านะครับเป็นมหาอำนาจบารมีนะครับผม ไม่ด้อยไปกว่าช้างนะครับเสือกับช้างนี่จะเล่นกันแพงนะครับงาช้างก็เล่นกันสูงนะครับผมราคาหลักหมื่นขึ้นนะครับ <coughs> นี่ก็ เกือบ ผมปิดมาประมาณ 20,000 นะครับ เป็นเขี้ยวเสือที่ได้จากฝั่งลาวนะครับผมนี่ เขาบอกว่าเจอในป่านะครับเป็นเขี้ยวที่ตายพายนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับนี่แต่กวงครับ เป็นเขี้ยวที่โป่งหนานะครับแต่ไม่ตัดโคนนะครับถ้าเราไฟส่องไฟจะส่องทะลุเป็นสีแดงๆนะครับแต่ถ้าเขี้ยวโป่งฟ้านะครับ โป่งฟ้าอย่างนี้นะครับ ไฟส่องจะเห็นเป็นแสงไฟทะลุ สวยสวยงามเลยนะครับ นี่เป็นเขี้ยวโป่งหนานะครับเหมือนกันนะครับ พวกนี้ <coughs> เป็นเขี้ยวบนนะครับ เล่มนี้ยาวประมาณ 4.2 นิ้วนะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยครับนี่เป็นเครื่องรางที่ผมสะสมไว้ตอนนี้นะครับ แล้วก็ พวกไอ้งั่งนะครับยังเล่นเหมือนเดิม แล้วก็มีเขี้ยว อันนี้เป็นเขี้ยวหมีนะครับ เขี้ยวหมีกับเขี้ยวเสือมันจะต่างกันนะครับผมนี่ครับ นี่ก็ ส่งไปจานอักขระ ลงอักขระนะครับ จานเสกเรียบร้อยนะครับผมเล่มนี้ นี่เก่านะครับหมีตัวนี้เป็นหมีใหญ่เก่านะครับ ยาวประมาณ 3 นิ้วนะครับผมเล่มนี้ นี่ครับสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบเครื่องรางนะครับผม มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ พวกนี้เป็นเครื่องราง โบราณนะครับผม ที่ตามความเชื่อ ของคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับ เราก็เชื่อตามๆกันมานะครับ ว่าให้คุณทางด้านนั้นด้านนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ทั้งงั่งทั้งเขี้ยวเสือทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ผม เปิดให้ราคาแบบมิตรภาพนะครับ ผมก็บวกไม่เยอะนะครับในเขี้ยวเสือนี่ก็เล่นกันหนักหน่อยนะครับผม ไอ้งั่งก็องค์นี้ผมเปิดไว้ประมาณ 3,500 นะครับผม นี่ 3,500 นะครับ นี้ก็ประมาณ เปิดไว้ 2,000 นะครับผม พิมพ์เล็กเปิดไว้ 2,000 นี่พิมพ์องค์นี้เปิดไว้ประมาณ 1,500 นะครับผม ถ้าใครสนใจทักมาพูดคุยกันได้ครับผมหรือติดต่อที่เบอร์โทรผมทาง Facebook ผมแอด แล้วก็ทักข้อความมาได้ครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด ติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบเครื่องรางเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ